ยายนาพามาตลาดเช้านะฮะยายนา
ซื้อปลานิลไปย่าง
ดูเขาวิ่งมาราธอนกันนะครับผม ต่อ เราจะไปเที่ยวเกาะรามากันนะฮะสวัสดีครับ นี่ไปกับยายนา ส่วนยายหมูกับเด็กๆตามมาทีหลังฮะบรรยากาศบนเรือครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงเกาะรามานะฮะ เกาะรามานะฮะนี่น้ำทะเลวันนี้สีสวยครับแต่อุณหภูมิความหนาว กำลัง ลดลงมาครับผมไม่รู้ว่าจะพออุ่นหรือเปล่านะฮะลุยดูฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับครับ อันนี้เราก็เอาอันนี้หมักมา ข้ามมาจากเกาะนะฮะหมักมา
สวัสดีจ้า
ก็จะหมักไอ้
ดูของหมักมาย่างนะคะ ว้าวคอหมูนะคะอันนี้คอหมูไว้ย่าง
คอหมูย่างครับผม
คอหมูไว้ย่างนะ
อันนี้ลุย
วางกับพื้นเลยนะนี่
อันนี้ไอ้LuiNee Channel หมักเองนะฮะ
แซ่บๆ
แซ่บๆ
<laughs> ดูคนหมัก
คนหมักก็คือหมักไอ้แยกเลยนะฮะอันนี้คอหมูย่างมีอยู่5 อัน 6 5 อันนะฮะ
เทิร์นกันไว้นั่นแหละ
แล้วก็มีไอ้อะไรอีกปีกไก่นะครับผม
ปีกไก่
ปีกไก่
มีสองกล้องด้วยเลยนี่ค่อย
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ปีกไก่ก็คือเอาตรง
มองกล้องโน้นกล้องนี้
เอิกมันแม่พี่น้องแบบนี้เลยฮะ
มีใจเอามาโซ่ทางนี้เนี่ย
นี่ฮะแบบนี้เลยฮะ
มีสองกล้องก็เลยต้องโชว์สองกล้อง
นี่ฮะ นี่นะครับผม แบบนี้เลยโทษทีนะฮะนั่งไม่สุภาพ เพราะว่าเพิ่งมาถึง
วางกับพื้นเลยเพราะว่ามัน
ก็ เอาของออกฮะ
ของเต็มเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อุ้ย <laughs> วางกับพื้นเลย
หน้าสูเลยเนาะ นี่แหละ
<laughs> บ้านน้องสาวถึงแล้วนะ
ถึงแล้วนะครับผม
กำลังจัดของ
นี่ก็เป็นขาโต้เขานะฮะ
ทางนี้ด้วยโชว์ทางนี้ด้วย
ขาโต้ฮะ เราต้องใส่แบบนี้มาพี่น้องเพราะว่าเราจะใส่ถาดอย่างนี้ได้มันเดินทาง
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเราเดินทางไปด้วย
ใช่มันเดินทางไง นี่เราก็หมักมา2 อย่างนะฮะ แค่นี้พอแล้วที่จะเสริมก็คือเป็นย่างปลาครับผมแล้วก็ลาบปลาส้มตำ
มีปลาอีกสี่ตัว
ใช่ครับ
แล้วก็ส้มตำแล้วก็ลาบปลา โอเค
นี่เลย
โอเค โอเค
นี่ฮะ
ทีนี้จะให้ดูบรรยากาศนะคะ
อย่างใหญ่
บรรยากาศ
หน้าผู้ชายกับหน้าผู้หญิง หน้าผู้หญิงแล้วมักปลูกดอกไม้ครับผม
น้องเขยนะคะน้องเขยจะเป็นคนฮ่องกงนะ
เนี่ยเห็นปะ
คือน้องหยย
นี่ดอกไม้แกสวยสวยพี่น้องคนอะไรชอบดอกไม้
อันนี้คือดอกไม้ของน้าจอยที่เขาปลูกไว้
เนี่ยกล้วยไม้ใช่หมดแล้วฮะโซนนี้ฮะ
น้าจอยปลูกไว้นะคะ
เห็นไหม นั่นก็ยายนา
ไหม
ดอกกุหลาบ
มีดอกไม้สวยมาก
สวย มีเยอะเลยนะฮะฝั่งนี้ก็มีนะพี่น้องสาระแหน่ก็มีครับ สาระแหน่ นี่ นี่ LuiNee ยังไม่ได้ล้างมือเลยพี่น้อง หอม โอ้เห็นไหมฮะสะระแหน่งามๆ
ฝีมือของน้องสาวล้วนๆเลยนะคะ ไม่ใช่สถานที่ขาย
กล้วยไม้
ขายต้นไม้นะเป็นบ้านนะคะ
กล้วยไม้ฮะ ดูดิ
เขาจัดเองเลย
ดูดิ คุณยายนาก็ถ่ายคลิปของยายนาไปครับผม
อันนี้ก็จัดเองเลยนะ
ว้าว
ยังก็สวน
นี่แหละฮะ ข้ามเกาะมาหาน้าแต่ทีก็มาตรงนี้แหละฮะ ดอกไม้ โอ้ยสะระแหน่พี่น้อง
สารพัดอย่าง
งามครับ
เก็บสะระแหน่ด้วย
ดอกไม้ โอเคครับผม เก็บคลิปให้พี่น้องดูเท่านี้นะครับ
เออไทยทีมาสองอย่างเลย แต่บ้านเราก็เอิ้นอย่างก็องุ่นองุ่น อุ้ยหล่นตุบเลย นี่องุ่นพวงสวยมากเลย สวยมากเลยนะเราเนาะ สองพวงนะคะมาซื้อมาสองพวง
สะเดาโชดหน่อยยาย
สะเดาเหรอ โอ้สะเดามันเฉียนเนาะเต่า
ไม่ได้หรอก
อ๋อสะเดา
นี่
สะเดาของไทยนะคะ
สะเดานะของไทยซื้อมากินกับลาบพี่น้อง
ยายล้างอันนี้ก่อน
นี่ผักไม่ได้ผักเม็กพี่น้องผักเม็ก
ยายล้างอันนี้ก่อน
มาจากร้านไทยนะฮะ มันยายล้างผักเด้อพี่น้องเด้อ
ยายล้าง
นั่งสวยๆเด้อ
มายายเลย
ล้างงามๆเด้อ
เออ
จุ่มปูดจุ่มปูดแล้วแล้วรถ
มาละ
เรามานั่งให้กำลังใจยายล้างผักนะฮะ
จุ่มปูดจุ่ม
ท่านผู้ชม
บาปเนี่ยจุ่มปูดจุ่มปูดคนนะ
ผู้สาวล้างผักคืองามเทวะ
อ้าบ่ว่าแล้ว
เธอเด้อ
<laughs>
ปลานะปลานะ
ออร่าขึ้นตลอดเนาะ
มันข้าว
พี่เหรอ
ปลา
เอ้ยเผลอ
ย่ามันข้าว
เอ้ยเผลอเดี๋ยวตู้เย็นไว้บ่
มีแล้วยามันข้าวล้างข้างนอกนั่น
อ๋อเออแล้วแต่ละ
โอ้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 โอเคโอเค
แล้วแต่
คนก็ได้ว่าอุ้มไม่ข่อยอุ้มไม่ข่อยล่าง
เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหลไปทั่วที่
เออ
อ๋อมันสิโอ้ยามันข้าว
เออ ได้ เพราะว่าตรงนั้นมันลงในที่เขาทำเป็นน้ำท่อน้ำเสียอยู่แล้ว
ใช่ฮะ ใช่ฮะ เพราะว่าเราเขาอยู่หมู่บ้านนะฮะ
เออ
เราก็ต้องรักษาความสะอาด ถ้าล้างในครัวข้างบ้านน่ะ มันก็คือลงท่อ
ล้างผักล้างอะไรได้อยู่ตรงนี้น่ะ
อือฮึ
ระวัง
อากาศเย็นลงเย็นลงพี่น้องเอ้ย
ใช่ค่อยค่อยค่อยหนาวแล้วเนี่ย
หนาวแล้วยายทำไมไม่ใส่เสื้อนะ
ถ้าใส่เสื้อ
แน่นแต่บ่สวยปะ
ทำงานไม่ได้ได้ถ้าใส่เสื้อนะ เสื้อมันใหญ่
เอามาซิมหน่อยดิ
เสื้อมันใหญ่
เอามาซิมหน่อยดิเออ
อ่ะ
นั่นแหละพี่น้อง ไอ้LuiNee Channel นั่งให้กำลังใจยายนะฮะ
<laughs> หวานไหมเถา
หวานกรอบ
ใช่ไหมบอกแล้วก็ชิมบน <laughs> เดี๋ยวบางทีให้เขาหลอกได้
พวดเอาหน้าตีนส่งหน่อย
<laughs> มาฉี่ใช่ของยาย
ตีนส่งก็ไม่เจอ
<laughs>
เอาสีเขียวมาลอง
สีเขียวก็น่าจะหวานอยู่นะ สีเขียวจะแพงกว่าสีขาว
ของกินมากมายพี่น้อง นานๆมาหาน้าทีครับ
ยายนาปิดคลิปก่อนแป๊บนึง
ทางนี้ทีนี้
เออ เอานี่ไปเก็บก่อน ทีละอย่าง เอาไปเทใส่ถาดไว้
จ้ะ
เทใส่ถาดไว้นะ แล้วค่อย
มากินองุ่นกันพี่น้อง
มาล้างอันนี้
ผลไม้
ทีละอย่าง
เดี๋ยวเสด็จน้ำแป๊บนึง
เทใส่ถาดไปเลยเด้อเราจะได้ยายจะเอานั่นใส่ผัก
จ้ะ
ยายจะเอาใส่ผัก
แล้วยายหมูตามมาทีหลังฮะ
ใช่ใช่
อย่าเด็ดออกของเขาถ้ามันไม่ดำมากอย่าเด็ดของเขาออกไม่เอามันจะเขาจะกินใบมันด้วย
ก็รู้อยู่มันดำเนาะ
LuiNee Channel ชอบกินสะเดาของไอ้แบบไอ้ลูกมะระน่ะ ชอบขมๆครับ
ซื้อมาจากร้านไทยวันนี้ไม่ค่อยสด ที่จริงเขาน่าจะลงของวันเสาร์น่าจะสดนะ เพราะสินค้าจะมาจากเมืองไทยประมาณวันเสาร์
มันก็แล้วแต่สถานที่
มันเนาะถ้าเขาลงเสียงถึงจะใช่เนาะ
ใช่เกาลุงเสกมันเป็นโซนคนไทย
เป็นโซนคนไทย
อยู่เลย เต็มเต็มเนี่ย
ให้ยายล้างไม่ได้หรอกยายเจ็บหมดแหละ เอาแต่สวยๆแล้วอิ่มหมดละกินหมดละนะผู้เดียวนั่นน่ะ ล้างเสร็จแล้วนั่งกินผู้เดียวหมดละ
ยายหังเบิดพี่น้อง อ่ะปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
มันซ้ำเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีโอ้จะเดางามๆนะโอเคครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย